และขอให้พระพุทธอิสระควรให้สตินายสุเทพและให้หยุดการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างกลับไปวัดเพื่อให้บ้านเมืองจะได้มีความสงบสุขกรรมการมหาเถรสมาคมกล่าวไว้ดังนี้ค่ะ
อยากบอกว่าอีตอนที่ ประเทศชาติล่มจม2 ปีที่ผ่านมา ข้าวขายไม่ได้เงินขาดทุนเป็นหลายแสนล้านสูญเสียไปโดนโกง แล้วก็ประชาชนเศรษฐกิจฝืดเคืองสังคมล่มสลายการศึกษาแย่ สิ่งแวดล้อมตกต่ำ แล้วก็นักบวชในศาสนาประพฤติตัวนอกรีดนอกรอย ทั้งหมดนี่มันมาจากเหตุใครเป็นคนกระทำพระเดชพระคุณไม่ได้ลึกรู้หรือมั้งหรือไง ทั้งหมดเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนเราและสอนท่านเหมือนกันไม่ใช่หรือว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาทรงแสดงเหตุและความดับเหตุแห่งธรรมนั้น คนที่ท่านควรจะต้องให้ไปให้สตินะไม่ใช่นายสุเทพไม่ใช่หลวงปู่พุทธอิสระ คนที่ควรที่ท่านจะต้องไปให้สติก็คือนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยรวมทั้งเหล่าสวสสทั้งหลายที่ประพฤติมิชอบช่อฉนและกระทำการละเมิดอำนาจของประชาชนอย่างร้ายแรงอย่างที่ปรากฏและเป็นที่ข่าวไปทั่วโลกซึ่งท่านตอนนั้นท่านไปนั่งเข้าฌานอยู่ที่ไหน ท่านทำอะไรอยู่หรือว่าเงินมันบังหูบังตาท่านหรือลาภสักการะมันไม่ได้ทำให้ท่านตาหูสว่างขึ้นที่จะดูว่า สาเหตุที่คนเขาออกมาเดินกลางถนนเนี่ยด้วยเพราะเหตุอันใดถ้ารัฐบาลถูกต้องชอบธรรมประพฤติตนเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายไม่ตบัดสัตว์ไม่ทรยศต่ออำนาจประชาชนและทำเพื่อประโยชน์สุขประชาชนมีประชาชนคนไหนเขาอยากออกมาเดินและลำบากบนถนนเพื่อจะขับไล่ถามว่า มีผมเองก็ไม่ได้อยากมาลำบากบนถนนเพื่อจะขับไล่รัฐบาลเพราะมันไม่ได้เป็นผลดีต่อภาพลักษณ์ของพุทธศาสนาแม้ที่สุดมันก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อผมเมื่อเช้ายังโดนเขียนจดหมายด่า ก็ไม่ได้เบี้ยหวัดเงินเดือนหรือว่าบำนาญหรือว่าท่านก็ไม่ได้มาปูนบำเหน็จให้ผมเพื่อจะเป็นเจ้าคุณพระครูเจ้ากูอะไรแล้วถ้าให้ก็ไม่ได้อยากได้แต่ทั้งหมดเนี่ยมันมาจากเหตุไม่ใช่เหรอท่านทำไมไม่ไปถามคนสร้างเหตุล่ะ เหตุที่มันเกิดมันมาจากอะไร ในฐานะที่ท่านเป็นกรรมการมหาเถระสมาคม มีวุฒิภาวะถึงระดับพระมหาเถระ แล้วก็อยู่ในองค์กรที่บริหารคณะสงฆ์สูงสุดเนี่ย ท่านจะต้องมองที่เหตุก่อนอย่ามองแค่ปลายที่แน่ๆถ้าคิดจะมาเตือนผมและให้สติกับนายสุเทพน่ะ ท่านอยู่ใกล้ชิดฝ่ายรัฐบาลมากที่สุดเลยเพราะเป็นคนที่โอ้โลมปฏิโลมอนุเคราะห์สงเคราะห์แม้กระทั่งวัดฝ่ายรัฐบาลซึ่งเป็นวัดธรรมกายท่านก็เป็นพวกเดียวกันมาตลอดแล้วท่านก็รู้ว่าธรรมกายก็เป็น เป็นพื้นฐานหรือเป็นฐานที่ตั้งของรัฐบาลส่วนหนึ่งเหมือนกันเนี่ยท่านควรจะไปเจรจากับเขาว่า ท่านนายกทำยังไงจะให้ประชาชนทุกหย่อมย่าได้อยู่ดีมีความสุขกันทั่วถึงไม่ใช่เลือกปฏิบัติทำยังไงจะให้เหตุที่มันเกิดขึ้นจากความร้าวฉานจากพฤติกรรมของรัฐบาลแล้วก็สวสสฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมันหมดไป ท่านได้ยินคำขอโทษของคนเหล่านี้บ้างไหมที่มากระทำการอันละเมิดสิทธิ์ของประชาชนเนี่ยออกมาจากปากบ้างหรือยัง เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะมาให้สติผม กลับไปสอนรัฐบาล ไปให้สติรัฐบาลและไปเตือนรัฐบาลว่าถ้ารัฐบาลอยากยุติปัญหาเหล่านี้ไม่ยากเลยแค่นายกออกมาบอกว่าเอาละรัฐบาลจะยินดีจับมือกับผู้ก่อการทั้งหลาย มาร่วมไม้ร่วมมือกันว่าเอาละไอ้พาประชาชนเนี่ยมันมาร่างพิมพ์เขียวตั้งสสรขึ้นมาช่วยกันหาวิธีแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกติกากฎเกณฑ์บ้านเมืองให้อำนาจประชาชนถึงมือประชาชนอย่างแท้จริงโดยไม่ต้องใช้อำนาจผ่านพ่อค้าคนกลางซึ่งพ่อค้าคนกลางก็จะเอาอำนาจซึ่งถือว่าเป็นสินค้าที่ได้มานั้นไปขายกับหัวหน้าพรรคหรือไม่ก็พ่อค้าที่อยู่นอกสภาที่จะให้ออกกฎหมายรับรองความทุจริตผิดกฎ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมา80กว่าปีแล้วมันเกิดขึ้นมา80กว่าปีแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้บ้านเมืองแก้ปัญหาใดๆได้เลยตรงกันข้ามกับมาบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ด้วยซ้ำไป งั้นสิ่งที่พวกผมทำ คือสิ่งที่ทำให้ บ้านเมืองนี้ประเทศนี้ ยั่งยืนอย่างยาวนานและเป็นความภาคภูมิของลูกหลานสืบไป